All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love here.
สวัสดีค่ะอาจารย์ไอซ์คือที่หนูส่งงานไปเมื่อกี้ค่ะที่แก้แล้วมันมีปัญหาเปิดไม่ได้ คือหนูก็เลยจะมาโชว์งานของหนูให้ดูนะคะ อันนี้เริ่มต้นจากหน้าปกเลย ไอ้ที่หนูจะให้อาจารย์ดูจริงๆ ความหมายของหนูก็คือ เอ่อ งานที่มันเป็นตัวเสียงที่อาจารย์เปิดไม่ได้อะค่ะ หนูสามารถเปิดได้แล้ว ค่ะ อันนี้ก็เป็น ก่อนอื่นก็โชว์ผลงานไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ให้อาจารย์ดู ค่ะ นี่ก็เป็นงาน Illust ค่ะ ค่ะ ก็มาถึงงานเสียงนะคะ งานเสียงสามารถเปิดได้แล้วค่ะ คลิกขวาแล้วก็ Play Audio ค่ะ ค่ะ
ดูแลผิวลูกน้อยของคุณอย่างอ่อนโยน ด้วยแป้งเด็กเบบี้ไมล์ดับเบิล
นี่เป็นงานโฆษณาค่ะ ต่อไปเป็นงานริงโทนค่ะ ค่ะ มี Fade in Fade out ด้วยนะคะอาจารย์ หนูตั้งใจทำมากค่ะ เป็นงานเดียวที่หนูสามารถพึ่งตัวเองได้ <laughs> ไม่ต้องไปแบบให้เพื่อนช่วยสอน นอกรอบอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า ค่ะ จบแล้ว ต่อมาก็มีตัวนึงไม่เปิดแล้วกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ส่วนเป็นงานวิดีโอเนี่ยยังยังเหมือนเดิมค่ะ หนูก็ยังเอาเข้าไม่ได้เหมือนเดิม แต่ว่าหนูก็แค่อยากโชว์ให้อาจารย์ดูว่าอย่างน้อยหนูก็เปิดเพลงได้นะคะอาจารย์ <laughs> ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ